ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นเทพธิดานางฟ้าหน้าตาสวยงามน่ารัก ฝันเห็นเทพธิดานางฟ้า หน้าตาสวยสดงดงาม แปลว่าอะไร ฝันเห็นเทพธิดานางฟ้าหน้าตาสวยสดงดงามแปลว่าจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับความก้าวหน้า ช่วงเนี้ยท่านน่ะไม่มีความสุขเท่าไหร่ มีเรื่องเครียด มีเรื่องเครียด มีเหตุให้ท่านน่ะจะได้รับข่าวไม่ค่อยดีทำให้เครียด มีเหตุที่เกี่ยวข้องกับการได้รับข่าวไม่ดีบางอย่างทำให้ท้อแท้เครียด จะได้รับข่าวการตายของญาติที่รู้จัก ท่านจะไม่เห็นคนที่คิดร้ายกับท่านอีก ท่านจะได้รับข่าวการมรณกรรมของศัตรูที่คิดร้ายท่าน ท่านจะได้รับข่าวการมรณะของศัตรูที่คิดร้าย เพราะฉะนั้นท่านไม่จำเป็นต้องคิดมาก ท่านจะมีโชคดีมีความเจริญรุ่งเรือง จะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนที่อยู่ทางไกล มีดวงเกี่ยวกับการพนัน มีดวงเกี่ยวกับหวย มีเกณฑ์จะถูกหวย ท่านจะสามารถเอาชนะอุปสรรคได้ หลังจากนี้จะได้ไปร่วมงานเลี้ยง อาจจะได้ไปงานแต่งงาน งานบวช ท่านจะมีชื่อเสียงอย่างมากในสายงาน จะมีชื่อเสียงและความสำเร็จอย่างมากในสายงาน จะได้รับทั้งเงินทองและชื่อเสียง จะได้รับทั้งเงินทองและชื่อเสียง จะมีเหตุให้เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องการเสียชีวิตของคนรู้จัก หรืออาจจะได้ไปงานศพของอดีตศัตรู ศัตรูที่ท่านเกลียดกำลังจะเสียชีวิต มีเหตุให้เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องการเสียชีวิตของคนที่คิดร้ายท่าน เรื่องซุบซิบ เรื่องนินทา เรื่องอื้อฉาวเนี่ย ท่านจะสามารถเอาตัวรอดได้ เลขนำโชค หนึ่ง เก้า สาม หนึ่ง เก้า สาม ค่ะ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัว กรุณาแอดไลน์มาเท่านั้น เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปค่ะ